สวัสดีครับ Facebook ปนัยคงอยู่นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น Facebook ปนัยคงอยู่เดี่ยวสันทรายเฟซเดียว เฟซอื่นเพจอื่นไม่ใช่เบอร์นี้คือเพจปลอมนะครับที่แอบอ้างเอาไป นะครับผมใช้เฟซนี้เฟซเดียวเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียว นะครับ โอเคนะครับย้ำนะครับ เบอร์เดียวเฟซเดียว นะครับ วันนี้มี ที เอฟ อาร์ มังกรทองนะครับผมปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับมานำเสนอนะครับผม อ่า นะครับ ให้ดูกันเลยนะครับนี่นะครับหน้าผมชัดเจนนะครับเบอร์โทรเฟซนี้นะครับชัดเจนนะครับตัวตนจริงอยู่นี่นะครับอ่า มาดูตัวรถกันนะครับ อ่าเริ่มจากแผงประตูด้านในนะครับข้างขวาจะมีตำหนิเล็กน้อยตรงนี้นะครับ เจ้าของปะมาตามการใช้งานนะครับ เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ บังแดดมีครบผ้าเพดานยังดีนะครับเครื่อง สตาร์ทติดง่ายนะครับระบบแอร์เย็นฉ่ำลมแรง นะครับนาฬิกาใช้ได้นะครับ สีสันโดยรวมนะครับคันนี้ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับติดฟิล์มให้ใหม่แล้วนะครับ ดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับสว่างๆนะครับรถใช้งานได้เลย นะครับ ล้อกระทะยางดีนะครับ ภาษีก็ หกเก้านะครับ นะครับหกเก้าตุลานะครับ ด้านซ้ายนะครับเบาะสวยคอนโซลดีแผงประตูด้านซ้ายยังดีนะครับ ซอกฟันตะเข็บดีนะครับ แม็กไลเนอร์มีให้ครบนะครับผม ระบบไฟท้ายนะครับคอนโซลท้ายนะครับผม ช่วงล่างดีคัสซีดีนะครับ คัสซีสวยทั้งสิ้นนะครับ คัสซีไม่มีบู่ไม่มีดามนะครับผม อ่า ย้ำนะครับว่ามีแค่เฟซนี้เฟซเดียวเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเท่านั้น นะครับ ขายจริงๆนะครับ มีตัวตนชัดเจนนะครับวิดีโอคอลเข้ามาดูได้นะครับ ทุกขั้นตอนของคนที่ขายจริงนะครับ จะชัดเจนนะครับ ตัวรถโดยรวมนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันครับผม ห้องเครื่องนะครับ คราบน้ำร้อนยังอยู่สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับ ซอกยาวสวยนะครับ อ่า สวยเลยนะครับ เครื่อง นิ่งๆนะครับ เกียร์นิ่งๆเลยนะครับพร้อมแอร์ นะครับ สภาพดีนะครับผม ระบบน้ำ นิ่งๆนะครับ ระบบแอร์ทำงานดีนะครับ ตะเข็บคานหน้าสวยนะครับแผ่นเพจเม็ดอาร์คสวยนะครับ นี่นะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับไม่มีพ่นนะครับอ่า ไม่มีพ่นนะครับ โอเคสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับต่างจังหวัดมีบริการส่ง ตามเบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับเบอร์อื่นคือมิจฉาชีพเพจอื่นคือมิจฉาชีพนะครับย้ำเลยนะครับ อ่านี่นะครับ ราคาคันนี้นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับต่างจังหวัดมีบริการส่ง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทยินดีวิดีโอคอลนะครับ วิดีโอคอลมา add ไลน์มานะครับหรือทักมาทาง Facebook นะครับ ชัดเจนผมชัดเจนทุกขั้นตอนอยู่แล้ววิดีโอคอลมาได้เลยให้เห็นรถคันนี้ได้เลย นะครับ โอเคนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับโปรดระวังมิจฉาชีพทุกขั้นตอนของคนขายจริงจะชัดเจนนะครับ จะชัดเจนนะครับ อ่าโอเคนะครับ